Chop สับสับหั่นหั่นเราก็ได้ยินกันประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาใช้ chop ในความหมายต่างๆครับ ในความหมายอื่นที่แตกต่างกันออกไป เริ่มจาก chop แรกครับ Chop chop แปลว่าเร็วๆหน่อยความหมายเดียวกันเลยกับคำว่า hurry นะครับ I don't wanna be late. Chop chop ฉันไม่อยากไปสายนะ ฉันไม่อยากสาย เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย เร็วๆเข้าประมาณนี้ครับ แต่ว่าความต่างนิดนึงของ chop chop กับ hurry ก็คือ chop chop เนี่ยจะเป็นคำที่ใช้คำว่าไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่เนาะพอใช้คำว่า hurry เนี่ยมันจะดูเป็นทางการกว่า โอเค chop ต่อมาครับ Chop up. Chop up เนี่ยจะแปลว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ Can you help me chop up these cucumbers? คุณช่วยฉันหั่นแตงกวาเป็นชิ้นเล็กๆ ได้ไหมคำต่อมาครับ Chop sticks. Chopstick แปลว่าตะเกียบนะครับ ก็คือเราเอา chop กับ stick มารวมกัน I'm used to eating with chopstick. ฉันชินกับการทานข้าวโดยการใช้ตะเกียบแล้วแหละ Chopper มีดอีโต้ฮะ เห็นไหม แปลว่ามีดก็ยังได้นะครับ ตัวอย่างเช่น I've just got a new chopper knife. I'm ready to cook. ฉันเพิ่งได้มีดอีโต้มาใหม่ พร้อมทำกับข้าวแล้ว Chop สุดท้ายนะครับก็คือ chop ที่เติม ed ครับ เราจะไม่อ่านว่า chopped นะครับ เราจะอ่านว่า chopped ที่แปลว่าถูกหั่นหรือว่าถูกสับ ในที่นี้เนี่ยเราจะเอา chopped ที่เติม ed เนี่ยมาใช้เป็น adjective นะครับ เราจะใช้มันวางหน้าคำนาม สิ่งที่เราอยากจะบอกว่าสิ่งนั้นถูกหั่นแล้ว อย่างเช่น chopped beef ก็คือเนื้อบด chopped cucumber หรือว่าแตงกวาที่มันถูกหั่นแล้ว I was told to buy some chopped beef from the store. มีคนบอกให้ผมเนี่ยซื้อเนื้อบดมาจากห้างหน่อยนะจะทำกับข้าว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และจำไปใช้กันนะครับ